สวัสดีค่ะ Hi, my name is Rosie and you're watching your favorite show, Newsbeat.
Hey Rosie
Oh, hey Tev.
เอาวันนี้อยู่ห้องเดิมเนี่ยฮะ ไม่ได้ไปอยู่ตามห้องครัวตามห้องซักผ้าเหมือนคราวที่แล้วใช่ไหม
<laughs> ถูกต้องค่ะ
อ่าดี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 
ตอนที่เราอยู่ในห้องครัว มีแต่คนชมโรซี่ว่าโรซี่เหมาะกับเป็นแม่ครัว
ก็น่าเสียดายนะอยู่ในห้องครัวแต่ว่าผมก็ไม่ได้โชว์ลีลาทำอาหารซะหน่อยเลย แต่ด้วยรูปร่างของผมเนี่ยมันเหมาะเป็นเชฟไหม
<laughs> น่าจะเหมาะกับเป็นกุ๊ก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 มากกว่า
โอ้โหพูดจะเป็นเสียงไก่เลย กุ๊กไม่ใช่กุ๊ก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 มันไก่แล้ว
<laughs>
<laughs> ว่าแต่เชฟกับกุ๊กเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยโรซี่มันต่างกันยังไงครับ
อ๋อคำว่า cook เรามักจะใช้กับคนที่ทำอาหารเป็น แต่ว่าถ้าเป็นเชฟอันนั้นก็คือกุ๊กมืออาชีพ
อ่าก็คือเป็น professional cook นั่นเอง
ใช่ค่ะ
แม่จะเป็นเชฟจะเป็นกุ๊กอะไรก็ไม่เหมาะกับผมนั่นแหละครับ แต่ถ้าเรื่องข่าวเนี่ยครับบอกผมได้เลย นี่เลยครับข่าวนี้เลยครับ มวยไทย to make debut at European Games twenty twenty-three
อู
อ้่ามวยไทยเตรียมเปิดตัวในยูโรเปียนเกม สองพันยี่สิบสาม
สุดยอด
อ่า เฮ้ย เป็นอะไรกันครับเนี่ยเอาดูดูเร็วดูเร็วดูเร็ว
<laughs> โอเคได้ได้ได้
อ่า มีประโยคไหนที่น่าสนใจไหมครับวันนี้
คิดว่าวันนี้โรซี่จะเลือกประโยคสั้นๆ <laughs> โอเค It is delightful that Muay Thai has become a very popular sport both in Thailand and internationally, he added.
เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่มวยไทยเนี่ยกลายเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ จากประโยคนี้นี่มีอะไรที่เป็นแบบจุดที่แบบอยากจะนำมานำเสนอผู้ชมในวันนี้ไหมฮะ
จริงๆแล้วโรซี่เห็นหนึ่งคำที่โรซี่อยากจะพูดถึง
คำไหนครับ
โอเคนั่นก็คือคำว่า delightful
อ่า
คำว่า delightful เป็น adjective เป็นคำคุณศัพท์ที่แปลว่าน่ายินดี สุดยอด
น่าปลาบปลื้ม
ใช่ถูกต้องค่ะ
ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ลองยกตัวอย่างประโยคจาก delightful ได้ไหมครับ
โอเค อย่างเช่น It was a delightful party.
ปาร์ตี้ที่ผ่านไปเนี่ยมันสุดยอดมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แปลว่าวันนี้เราจะมาในธีมของ ความภาษาอังกฤษที่มีความหมายว่าน่ายินดีสุดยอดปลาบปลื้มอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ทิฟรู้อยู่แล้วเก่งมาก
อ่าเราเราเริ่มชินโทนเริ่มชินโทนแล้ว
<laughs> เราจะเริ่มด้วยคำว่า wonderful คำว่า wonderful ก็แปลว่าดีมาก หรือน่าอัศจรรย์
อัศจรรย์เลยอะฮะ
อัศจรรย์เลย <laughs> wonderful
ขนาดนั้นเลยนะฮะอ่ะเรายกตัวอย่างหน่อยดีกว่าฮะ
โอเคดูอย่างเช่น Thank you for such a wonderful present.
ขอบคุณสำหรับของขวัญที่น่าอัศจรรย์ชิ้นนี้มากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วของขวัญอยู่ไหน
อ่ะไม่ได้สมมุติเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
เรามีคำว่า marvelous คำว่า marvelous แปลว่ายอดเยี่ยม
แน่นอนเลยคำนี้ใช่ไหมที่มันมี The Hulk มีกัปตันอเมริกามี Iron Man ใช่ไหมใช่ไหม
อื ม <laughs> ทากอันนั้นก็คือ Marvel Studios ไม่ใช่ Marvelous
<laughs> เอาเป็นว่า Marvelous เนี่ยออกเสียงยากไหมฮะ
มันก็ออกเสียงยากนิดหน่อยเพราะเรามีตัว V โอเค marvelous
เราลองลอง
แล้วก็ตัว L marvelous
Marvelous
ถูกต้อง
Marvelous ถูกไหมฮะ
เก่งมากถูกค่ะ
มายกตัวอย่างคำดีกว่าครับ
โอเคอย่างเช่น I have some marvelous news to share with you.
อ่าก็คือฉันมีข่าวที่แบบสุดยอดแบบปังปุริเย่จะมาบอกเธอด้วยล่ะอะไรอย่างนี้
<laughs> อาจจะไม่เยอะขนาดนั้น
อ๋อมันเยอะไปใช่ไหม
ไม่ไม่ล้อเล่น
ครับเยอะไปใช่ไหมโอเคโอเคโอเคคือเป็นข่าวที่แบบสุดยอดเลยอะไรอย่างนี้ข่าวดีมากๆอ่า
ใช่ค่ะ ต่อไปเรามีคำว่า superb คำว่า superb ก็
ก็คือเป็นสุภาพนั่นเองนะฮะอันนี้คือ polite นั่นคือสุภาพ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่นั่นนี่ผมที่งงไม่ใช่คำนี้ก็แปลว่าดีเลิศยอดเยี่ยมสุดยอด
อ๋อ มัน อ๋อ ลองยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมฮะ
Okay, Tiff's cooking skills are superb.
อ่าก็คือทักษะการทำอาหารของทิปเนี่ยสุดยอดมากเลยนะฮะ
แต่ว่าอันนี้เป็นไม่ได้เป็นเรื่องจริงใช่ไหม
อ่า ก็จริงบางเมนูนะขอสักหน่อยขอสักหน่อยหนึ่งขอขอสักนิดนึง
<laughs> เราก็มีคำว่า fantastic คำว่า fantastic ก็แปลว่าดีเลิศสุดยอด ยอดเยี่ยม
ยกตัวอย่างเลยดีกว่าครับ
อย่างเช่น she has fantastic ideas.
ก็แปลว่าเธอคนนี้เนี่ยมักมีความคิดที่แบบดีเลิศอยู่ตลอดเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม เอ่อหมายถึงภรรยาจร
<laughs> วันนี้ภรรยาจอนไม่อยู่ค่ะ
ก็เป็นโรซี่ใช่ไหมฮะโอเคก็โรซี่ก็ได้โรซี่ก็ได้ตามนั้นตามนั้น
<laughs> ใช่ค่ะ คำสุดท้ายคือ fabulous คำว่า fabulous ก็แปลว่าดีเยี่ยม
อืมมายกตัวอย่างประโยคดีกว่าครับ
โอเค อย่างเช่น last week we had a fabulous holiday.
Last week เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครับเรามีวันหยุดพักร้อนที่แบบสุดยอดดีเลิศมากดีเยี่ยมมากเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
เออว่าแต่
อืม
ทำไมภาษาอังกฤษเนี่ยถึงมี adjective หรือว่าคำคุณศัพท์แบบนี้เยอะมากเลยครับ แบบสมมติคนไทยใช่ไหมเวลาถามอาหารจานนี้อร่อยไหม
อืม
คนไทยก็ตอบอร่อยมาก
อืม
อร่อยดี
อืม
อร่อยเลยตอบเป็นคำว่าอร่อยเหมือนกัน
ถูกต้อง
แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยพอถามว่า is it delicious
อืม
เขาไม่ตอบ delicious นะครับ
ไม่ค่อยค่ะ
เออตอบแบบ fantastic
<laughs> Marvelous <laughs> ถูกต้อง
marvelous wonderful ทำไมอะครับทำไมไม่ตอบว่า delicious ง่ายๆไปเลยอะ
จริงๆ แล้วภาษาอังกฤษมีคำศัพท์หลายคำ แล้วเรารู้สึกว่าใช้ดีกว่า
อ๋อ คือคลังศัพท์เยอะเกินไปนะฮะ
มันไม่ได้เยอะเกินไป พอดีเลย
<laughs> เอากำลังเยอะพอดีพอดีแบบมีให้ใช้เยอะ
<laughs> ใช่
มีตัวเลือกเยอะก็มาใช้อย่างมีประโยชน์
ถูกต้องค่ะ
อ่ะเราเอาไปใช้กันได้นะครับ ตอนนี้เราก็ไปรับชมเรื่องราวรอบโลกจากช่วง Nat Around the World กันดีกว่าครับ
Around the world.
Let's go.
Hey guys, it's Nat here. มีใครยังจำเพื่อนเล่นวัยเด็กของตัวเองได้ไหมคะ และเพื่อนที่แปลกที่สุดที่เราเคยมีคือใครคะสำหรับพี่แนทเหรอคะ <laughs> หยดค่ะ หยด อย่ามโน พี่แนทไม่เคยเป็นเพื่อนกับ อี ที ค่ะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่รัฐเวอร์จิเนียของสหรัฐค่ะ ซึ่งครอบครัวนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่และคุณลูกวัยสี่ขวบที่ชื่อว่าโดมินิกเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปเที่ยวที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งคุณแม่เนี่ยเขาก็อนุญาตให้น้องโดมินิกไปเล่นนอกบ้าน ปรากฏว่าโดมินิกกลับมาพร้อมเพื่อนคนหนึ่งด้วยค่ะ แต่เพื่อนคนนี้ค่ะทำให้คุณพ่อคุณแม่ตกใจอย่างมากค่ะ เพราะว่าไม่ใช่คนค่ะ แต่มันคืออะไรรู้ไหมคะ ลูกกวางค่ะ เอ่อ ลูกกวางแบมบี้เนี่ยนะ ไม่รู้ว่าน้องโดมินิกดูแบมบี้เยอะเกินไปหรือเปล่า ถึงขนาดว่าพาลูกกวางกลับมาที่รีสอร์ทด้วยค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ยอมรับนะคะว่าตกใจอย่างมาก แต่แทนที่จะดุน้องนะคะ แต่เขาตัดสินใจควักมือถือถ่ายรูปลงโซเชียลเลยค่ะทันทีที่รูปนี้ลงโซเชียลปุ๊บ คนเขาเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งหลายๆคนก็บอกนะคะว่า this is the most adorable thing ever แต่สำหรับพี่นะนะคะ that's pretty creepy ซึ่งน้องโดมินิกก็ขอคุณแม่ไว้ค่ะ ว่าอยากพาลูกกวางตัวนี้มากินข้าวที่บ้านค่ะ แต่คุณแม่ก็ขอร้องค่ะ ขอร้องเลยช่วยส่งลูกกวางกลับไปที่ป่าเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าแม่กวางคงตามหาลูกกวางจนร้องไห้แล้วล่ะค่ะ แต่นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่รัฐเวอร์จิเนียของสหรัฐค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้ว เจอกันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จะว่าไปที่เราคุยกันว่ามวยไทยจะไปยูโรเปียนเกม สองพันยี่สิบสาม
อื
เนี่ย
ม
จริงๆแล้วเนี่ยมวยไทยจะโกอินเตอร์แล้วนะ
ใช่
ต้องเรียนรู้มวยไทยก่อน
จะ อืมก็เจ๋ง
โหนี่ไม่อยากจะคุยเลย
อืม
คือผมเนี่ยเป็นมวยไทยขนาดที่ว่าเคยไปท้าแชมป์เก่าต่อยมาด้วย
โอ้โห
อ่าขึ้นบนเวทีปุ๊บ นาทีแรกเลยผมซัดไปหมัดแรกอื้อ
โอ้
ฮือทั้งสนาม
โอ้เพราะเทปซอยชำเก่าเรื่องกองพื้นใช่ไหม
เออผมสอยลมปุ๊บเจอเขาสวนมาแทะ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 ล้มยั่งหมากองลงพื้นเลยผมเนี่ย
อ่ะ
โอเคไม่หาไปแล้ว
ไม่หา
ไปดีกว่าไม่หาไม่หาเว้ย
ไม่หา ฟังตั้งนาน
ไม่ได้เล่นสักมุกวันนี้ไม่ผ่านสักมุกเลย
ฟังมา ฟังตั้งนาน